ทำไมลุงชอบมีแฟนเด็กเหรอ โถ ถามได้ ใครจะไม่อยากมีแฟนเด็กๆ โถ มีแฟนเด็กมันดียังไงเหรอ มันก็ทำให้เรากระชุ่มกระชวยนะ ดูสิ ได้มาคนหนึ่งนี่ไง เดี๋ยวปีหน้าเอาอีกคนหนึ่ง จีบยากไหมเหรอ ก็แล้วแต่นะ สำหรับลุงไม่ยาก เปล่า ลุงไม่ได้มีตังค์ ไม่ต้องใช้เงินเท่าไหร่ แฟนลุงเหรอ จบปริญญาตรีมีการศึกษาสูง เคล็ดลับแบบนี้อ่ะเขาไม่บอกกันง่ายๆหรอก ถ้าอยากรู้อ่ะ ดูให้จบคลิปนะ แฟนลุงเหรอ ปีนี้น่าจะ18นะ ตอนได้กันนั้นเขาประมาณ17นี่ไง1 ปีให้หลังได้มาคนหนึ่ง เดี๋ยวปีหน้าจะเอาอีกคนหนึ่ง
Oh là là!
ทำไงให้แฟนติดใจเหรอ มันจะยากอะไร เอาอันนี้ลุงจะบอกให้ก็ได้ ถ้าอยากให้แฟนติดใจนะ1คุณต้องเป็นคนแข็งแรง แข็งแรงยังไงเหรอ ก็ต้องเป็นคนทำการบ้านเก่ง ทำยังไงก็จะไปยากอะไร ก็ตื่นเช้าก็ต้องทำการบ้าน หลังอาหารเที่ยงก็ต้องทำการบ้าน ก่อนนอนก็ต้องทำการบ้าน วันหนึ่งทำการบ้านสัก3 วิชา คิดออกป่ะ ก็ต้องมีเทคนิคการทำการบ้าน คิดว่าจะทำไปทำไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าหรือทำไปเสร็จๆนั่นน่ะไม่ได้ ต้องมีความอดทน เวลาทำการบ้านน่ะอย่ารีบ ค่อยๆทำ ช่วงแรกก็ต้องค่อยๆทำช้าๆหน่อย ช่วงหลังเวลาการบ้านกำลังจะเสร็จก็เร่งให้มันเสร็จไปเลย การบ้านนะ สวยสิ ไม่สวยลุงจะเอาเหรอ อยากเห็นแฟนลุงไหม เดี๋ยวใจเย็นๆ ก็บอกแล้วไงว่า ดูให้จบคลิปก่อน เดี๋ยวให้ดู อาบน้ำอยู่ อาบน้ำอยู่ ที่รักเสร็จหรือยัง เดี๋ยวแต่งตัวก่อน เดี๋ยวแต่งตัวก่อน เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าแฟนลุงสวยแค่ไหน แฟนลุงเป็นคนลักษณะไงเหรอ สูง ขาว อวบ <laughs> ช่วงบนเหรอ ช่วงบนใหญ่ๆ ช่วงล่างเล็กๆ นั่นแหละ เดี๋ยวสิ ใจเย็นๆ เขาอาบน้ำอยู่ เดี๋ยวต้องแต่งตัวด้วย ผู้หญิงต้องใช้เวลาหน่อย เขาแต่งตัวนาน ก็ต้องแต่งตัวมิดชิดหน่อยจะออกเทปสักที กินยาบำรุงเหรอ ไม่ต้อง ก็กินอาหารปกตินี่แหละ กินข้าว กินผัก กินน้ำพริก แต่อย่ากินเหล้านะ กินเหล้าไม่ได้ กินเหล้าแล้วจะทำให้การบ้านผิดหมดเลย ต้องเลิกกินเหล้า ตั้งแต่ลุงได้แฟนเด็กมานี่ก็เลิกเลย ไม่กินละ ไม่แตะต้องอีกเลยเหล้า วันๆเหรอลุงทำอะไรเหรอ ก็ทำการบ้าน เดี๋ยวเสร็จคลิปนี้ก็ทำการบ้านอีก ตอนเย็นก็ทำการบ้านอีก ลูกหลับก็ทำการบ้านอีก นี่แหละเคล็ดลับทำให้แฟนติดใจ เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวลุงโชว์ให้ดู กลมแบบไหนเหรอ กลมแบบนี้ไง ช่วงบนเหรอ แบบนี้ไง ช่วงล่างเหรอ ก็แบบนี้ไง แฟนลุงเหรอ อุ้ยไม่ธรรมดา ได้ครูดี เราชอบแบบไหนเราก็ฝึกเอาก็สอนเอา เดี๋ยวก็เป็น ของแบบนี้เรียนไม่ยาก ใช่ ช่วงบนส่ายดีมาก บางครั้งก็ส่ายเร็ว บางครั้งก็ส่ายช้า แล้วแต่เราจะกดปุ่ม มีสิ แฟนใครจะไม่มีปุ่ม หรือแฟนคุณไม่มีปุ่ม แฟนลุงมีปุ่ม อย่างน้อยก็2ปุ่ม
Oh là là!
บางคนมี3ปุ่ม นะคิดลึกอีกแล้ว คิดลึกอีกแล้ว เดี๋ยวคิดก่อน แฟนลุงมี3ปุ่ม ส่วนมากจะส่ายแต่ท่อนบน ท่อนล่างไม่ส่าย ทำไมเหรอ ท่อนล่างจะนิ่งๆมากกว่า ลุงชอบให้ส่ายท่อนบน นั่นไงแฟนลงมาแล้วนั่นไงนั่นไงนั่นไงดูสิ เห็นไหมนั่นช่วงบนน่ะส่ายดีไหมเห็นไหมส่ายไปส่ายมาเห็นไหม แล้วกลมๆใช่ไหมอย่างที่ลุงบอกใช่ไหมกลมๆใช่ไหมช่วงบนกลมๆใช่ไหม ช่วงล่างเพรียวๆใช่ไหม เห็นไหมส่ายใหญ่เลยเห็นไหม